ดาด้าขอต้อนรับทุกท่านเลยค่ะ เข้าสู่การ Jubilee X Pop Mart X Sweet Bean I Want a Hug Collection Premiere ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ เอาล่ะวันนี้
Sweet Bean I Want a Hug Series นี้นะคะ ก็ขอบคุณทุกๆท่านด้วยนะคะ
ค่ะ
ที่ให้เกียรติมาร่วมงานในวันนี้ค่ะ ตอนนี้ Pop Mart เริ่มอยู่แล้วนะคะแล้วก็เขาไม่เคยทำ
ค่ะ
fine jewelry มาก่อน
อื
อ่าเราก็เราก็เลยได้พูดคุยกันแล้วเขาก็สนใจที่อยากที่จะทำร่วมกับทาง
ม
Jubilee ค่ะ
อืมค่ะอื่นเดี๋ยวถามคุณหลิงสักนิดหนึ่งทุกทีเราจะเห็นที่เป็น art toy นะคะ ความน่ารักของ Sweet Bean อยู่แล้ว แต่พอเห็นคอลเลกชันนี้ที่เป็น fine jewelry แล้วคุณหลิงรู้สึกยังไงบ้าง
呃，我感觉很开心，很兴奋，然后就觉得好像有点不真实。呃，就是我我自己也很喜欢珠宝，然后我看到呃朱比利把那个小珠宝的 I P 给做的这么漂亮，就特别高兴。
อ่ะเขาก็บอกว่าเขาตื่นเต้นตื่นเต้นมากที่เห็นผลงานของเขาออกมาสู่สาธารณชนนะคะแล้วเขาก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆเลยที่ ไอ พี ของเขาเนี่ยได้ออกมาทำเป็นเครื่องประดับติดเพชรแท้นะคะแล้วก็นี่เป็นครั้งแรกเลยอ่ะที่เขาใส่ด้วยใช่ใช่ค่ะ
นี่ทุกคนใส่นี
เราทุกค่นใส่หมดเลยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เขาบอกว่าเขาแบบพอเห็นงานจริงรู้สึกว่าความปราณีตคือสวยสวยแบบสวยกว่าในรูปที่เขาคิดไว้ค่ะ
อ๋อ คนแรกที่ได้เห็นคอลเลกชันนี้เลย ตอนที่แบบเขาให้คุกกี้เห็นแล้วก็ต้องใส่ถ่ายแบบ เป็นยังไงบ้างตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นมากค่ะพี่ดาคือกี้รู้สึกดีใจค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ขอบคุณทาง Jubilee มาก ๆ เลยค่ะ ที่เลือกกี้เนี่ยมาเป็นตัวแทนในการถ่ายทอดเรื่องราวของน้องสวีทบีนด้วย ตอนที่เราถ่ายทำอยู่อะค่ะ คือทีมงานเขาก็จะแบบ mix and match เสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มีการเอาจิวเวลรี่หลากหลายมาใส่ให้ อย่างอ่าเส้นข้อมือที่กี้ใส่อะค่ะเราเป็นสร้อยข้อมือเส้นเดียวใช่ไหมคะ
อ่า
ใช
แต่ว่า
่
เราสามารถนำมาต่อกันสองเส้น แล้วทำเป็นสร้อยสร้อยคอได
อ่า อ๋อ
้
อันเนี้ยปสามารถประกบกันเป็นสองเส้นแล้วกลายเป็นสร้อยคอได้
ฉะนั้น ซื้อสองเซตเลยจะได้ประกบกัน
ใช่
ใช่ค่ะ
อ่า
อาจจะต้อง
ค่ะ
เริ่ม
ปรบมือต้อนรับเบคกี้รีเบคก้าแพทริเซียอาร์มสตรองอ่ากรี๊ดให้พอเลยทีเดียวนะคะ นี่วันนี้รู้สึกยังไงบ้างแฟนๆมาเยอะมากๆ ทักทายก่อนทักทายแฟนๆหน่อย
โอเค สวัสดีค่ะ เบกกี้อัมสตรองนะคะ
เพียวเรียงนะ
เชียร์เชียร์
โอ้ย
นี่
ตอบไม่
นี่อ่า
ถูก
วันนี้มีแฟนๆมาทั้งจีนแล้วก็แบบแฟนๆชาวไทยอะไรเงี้ยมาเจอน้องเบกกี้กันเยอะมาก
น่ารักมาก
เบกกี้ถามนิดนึงปกติแล้วเนี่ยเบกกี้เป็นคนแบบว่าซื้อ art toy อะไรอย่างงี้อยู่แล้วไหมคะ
แน่นอนอยู่แล้วไม่เสียงขอบอกก่อนว่าวันนี้ไม่สบายนะคะ ก็ <laughs> เสียงอาจจะไม่ค่อยดีแต่ว่า ก็น่ารักมากๆ คือหนูว่าทุกคนต้องมีแน่นอนแม้ว่าจะพกกระเป๋าหรือ anything แต่
จริง
ที่เรายังไม่เคยเห็นนะคะคือ jewelry
อื
ซึ่งหนูว่าเก๋มากๆเลยค่ะ
ม
ถูกต้อง
ค่ะ
แล้วก็รู้สึกว่าแบบ match ได้ทุกชุดจริงๆเลยค่ะ Jubilee x Sweet Bean อะก็คือแบบเนี่ยที่ใส่อยู่ค่ะที่สร้อยคอก็คือ
ค่ะ ค่ะ
when I'm sad I want a hug
อ่า
ช่วงนี้ I want a hug พอดีเลย เพราะว่าไม่สบายด้วยใช่
ใช่ ใช
ใช
ไหมคะ
่อยากอยากมีคนกอด
่ อ่า
他是说现在他有点生病了，所以他要要要好好拥抱。
ก็อย่างที่เห็นตรงนี้ใช่ไหมคะเป็นสร้อยวงกรอบก็จะแบบมีความน่ารัก มีความดีไซน์แบบไอติมอะไรเล็กๆน้อยๆหนูรู้สึกว่ามัน match ได้ทุกชุดทุกวันจริงๆ แล้วก็อย่างที่หนูบอกอะมันมันเก๋มากมันไม่เคยมี
อืม
ใช่
ใช่ก็ก็ต้องมีแล้วไหมคะ
ค่ะ มัน mix and match ได้
ทุกคน
ถ้าเกิดให้เลือกหนึ่ง character ชอบตัวไหนมากที่สุด
ตัวไหนบ่งบอกความเป็นเบ็คกี้
เลือกยากไหมเลือกยากไหมถ้าให้เลือกวันเนี้ยแบบในในเนี้ย character ไหนในสี่ character
ตัวนี้ไม่ก็ตัวนี้
อยากได้ secret ด้วย
เฮ้ยพี่ด้าตัวไหนคะ
เดี๋ยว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 ไปสุ่มเอาว่าจะเป็น secret ไหม
อ่า
ถ้าทุกคนอยากมีก็มาซื้อกันเยอะๆนะมันน่ารักจริงๆ มันเนี่ยเห็นไหมคะ น่ารักไหม
น่ารักค่ะ
ใช่ ก็มาช้อปปิ้งกันได้นะคะ น่ารักจริงๆ ต้องมีต้องมีค่ะ
บอกว่าต้องมี
粉丝可以拍这个照呢，记录下今天美好的时刻了。
โชว์สร้อยนะคะ โชว์สร้อยนิดนึงสำหรับใครที่อยู่ในงานวันนี้อย่าเพิ่งรีบกลับนะคะ เพราะว่าค่ะ แล้วก็ยังอยู่บนเวทีนะคะ
โชว์ข้อมือนะคะ โอเค
ค่ะ
请看中央的摄影师。
อย่างที่บอกค่ะ คอลเลกชันนี้น่ารักมาก ๆ เลยนะคะ